สิ่งที่คุณวางแผนต่างๆจะลงล็อกลงตัวเงินไหลงานไหลรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จค่ะ ดาวเทพราหูจะโคจรยกย้ายวันที่ 5 พฤษภาคม 2518 ส่งผลอย่างไรต่อชาวลัคนาราศีตุล ชัดทุกมิติค่ะ ก่อนจะรับฟังคำทำนายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้ไปให้คนที่คุณรักกันเยอะๆนะคะก่อนอื่นอาจารย์กิ๊กต้องบอกก่อนว่าการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์แบบมหภาคจะให้ชัดเจนเจาะลึกต้องหาโอกาสมาตกดวงส่วนตัวกับอาจารย์กิ๊กโหรานะคะเพราะแต่ละคนมีพื้นดวงเดิมที่เข้มแข็งมากเข้มแข็งน้อยตั้งรับแตกต่างกันไปจะดีมากดีน้อยแตกต่างกันไปอยู่ที่พื้นดวงเดิมของคุณด้วยค่ะเพราะฉะนั้นหาโอกาสมาดูดวงแบบส่วนตัวกับอาจารย์กิ๊กสักครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนหน้านี้ ชาวลัคนาราศีตุล อึดอัดเหนื่อยหนัก ทรมานทรกรรม อะไรต่างๆก็ไม่เป็นดั่งใจไม่ลงล็อกเพราะดาวพฤหัสบดีก่อนหน้านี้ใน1ปีโคจรเป็นมรณะ ประกอบกับดาวเจ้าเรือนปุตตะคือดาวพระราหู ซึ่งโคจรไปอยู่ภพอริปุตตะเป็นอริลูกน้องบริวารนำความปวดหัวนำปัญหามาให้สร้างเรื่องให้คุณต้องไปชามเช็ดตามล้างตามแก้ปัญหาลูกน้องต่างๆสร้างเรื่องทำให้เวียนหัวเวียนเกล้าไม่เว้นแต่ละวันรวมทั้งโปรเจกต์การงานต่างๆที่คุณทำมันไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่คุณตั้งใจ งานน้อยเงินหดนะคะเจอมารุมมาตุ้มเลยแต่จากนี้ 5 พฤษภาคม 2568 เป็นต้นไป ดาวเทพราหูซึ่งเป็นเจ้าเรือนปุตตะจะโคจรย้ายจากภพอริมาอยู่ในภพปุตตะเป็นเกษตราธิบดีคุณจะมีเกณฑ์ มีโปรเจกต์การงานที่ดี มีโปรเจกต์การงานกับชาวต่างชาติมีการส่งออก มีการทำธุรกิจกับการส่งออกกับต่างชาติต่างภาษารวมทั้งจะได้ลูกน้องบริวารที่แสบนะ แต่เขาสามารถทำงานให้คุณได้ดีเพราะลูกน้องบริวารเป็นเกษตราธิบดีเขาจะเกื้อกูลหนุนนำจะได้ลูกน้องใหม่จะได้ลูกน้องที่เกื้อกูลหนุนนำนะคะประกอบกับวันที่ 13 พฤษภาคม 2568 ดาวพระฤหัสบดีจากโคจรอยู่ในภพมรณะจะโคจรไปอยู่ในภพสุภะ สิ่งที่คุณวางแผนต่างๆจะลงล็อกลงตัวเงินไหลงานไหลรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จค่ะ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ไปให้คนที่คุณรักกันเยอะๆนะคะ